ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง 53% อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น เอ้ยสวัสดีพวกนักสตรีมทั้งหลายอยู่กับผมซินสุดหล่อหมาตายควายตะลึงอยู่กันในหน้าเว็บเกมโลบูดอีกเช่นเคย วันนี้เล่นแบบอะไรดีนะทุกคนแบบอะไรดีวะว้าว มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วแบบในตำนานใช่แล้วใช่เลยนี่แหละ a universal time โอ้โหคนเล่นเป็นแสนเลยนะเราจะอ่านหน่อยแล้วกันนะเราต้องอ่านคู่มือก่อนเล่นก่อนทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้กูด้วยยินดีต้อนรับสู่ Universal Time หรือเรียกง่ายๆว่า AUT เป็นเกมแอคชั่นผจญภัยได้แรงบันดาลใจมาจากเกมอนิเมะยอดเยี่ยมชื่อดังอย่าง JoJo Bizarre Adventure ของ Shonen Jump อ่ะปัจจุบันเกมนั้นได้เปิดตัวไปแล้วกดไลค์ให้มากกว่า 90% เพื่อจะเปิดเผยตัวละครต่อไปเกมผ่านหน่อยแล้วกันนะมีอะไรบ้างไอ้นี่คือของที่ผมเคยซื้อไว้เมื่อชาติบางก่อนนะครับนะประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับเฮ้ยมีแพ็คอีโมจิด้วย ซื้อเลย <laughs> อะไรเท่ๆกูซื้อไว้ก่อนเผื่อจะได้แบบเอาไปโพสท่าหล่อเท่ใส่คนอื่นไงมันมาแล้วมันใช้ไงก่อนประเด็นโอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันจริงๆเกมนี้มันเกมผ่านไม่ค่อยจะจำเป็นเข้าเกมเลยดีกว่าสัมผัสความยิ่งใหญ่กันมีเซิร์ฟวีไหมไม่มีด้วยโอ้โอ้ โอ้ โอ้อะไรมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ วู้ shop วู้ไม่มีอะไรเลย วู้โอ้ ว้าว ว้าวว้าวว้าวเพเลยแล้วกันรอหำอะไรล่ะฮะ <laughs> ยาเลยยาเลยนะสิไม่ไหวเลยพวกนายกูกลับมาแล้วใช่ และ stand เริ่มต้นของผมก็คือ Golden Experience โอ้โหยังกากเลย อ่ะคือ ในคลังกูตอนนั้นมันไม่มีอะไรเลยวะกูได้ยินคิงคิมสันตัวไหนขอคุยกับไอ้ กูโดนอะไรตายมึงจะเอาเหรอก็มาดิเกมนี้ไม่ต้องฟาร์ม ไอเดี๋ยวผมดู stand ผมก่อนนะว่าผมมีอะไรบ้างแล้วทำไมเลือดกูลดรัวๆเกิดจากอะไรใครทำอะไรกูเอ้าว่ากูตายเลย เอาจากแม่นี่ <laughs> เชี่ยนี่ใครทำอะไรกูอะเฮ้ยเกมนี้มันวิ่งได้ปะเนี่ย กูจะให้วิ่งไม่ได้สร้างต้นไม้ชิบหายโอ้มึงจะปลูกป่าที่ไหนฮะกูโรเนตเอ็กพีเรียนตรงนี้มันไม่ใช่ safe zone เดี๋ยวผมไม่สามารถปรับไอ้นี่ได้เหรอ ปรับ stand กูอะนี่ผมมี SCW R อยู่โอ้ดูท่าผมสิโอ้ลอยได้ด้วย นี่เป็นไงตัวนี้ไม่รู้ใครให้กูไว้สมัยชาติบางก่อนทุกคนออกมาดิโอ้มึงใช้อะไรอ่ะกระจอกหน้าหันหลังหน่อยหนุ่มหันหลังหน่อย เจอกูต่อสู้หน่อยโอ้ไม่โดนเหรอ ยิงแม่งเลยได้ ไอ้ตาลหวด มูดามันมีอะไรวะเนี่ยมันคืออะไร ได้แดดได้เว้ยกูลอยได้นะเว้ยอย่ามาทะลึ่งกับกูเด้ อย่ามาทะลึ่งกับกูวดเรา มูดานี่ไม่ใช่โหล่านี่ซัดไปเลยวับวับวับอะไรหลบหลีกเป็นดิจิตอล โอ้ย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  สวาลูโด เรียบร้อยพวกมึงนี่ไงซัดลวดซัดลวดซัดลัวซัดลัวนี่ โอ้ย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 กูจะตายกูจะตายโอ้ยกูจะตายแล้วทุกคนกูจะตายแล้ว ตายโหงเลย โอ้โหทำไมตัวนี้มันกากจังเลยอะ ดูดิสำหรับเกมนี้นะทุกคนนะก็โอ้ยแม่งเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้กูโดนถล่มไปนะทุกคนดูดิโอ้โหPVP กันอย่างเมามันไหนขอดูดิโอ้ยตรงนี้มีป่าด้วยโคตรเฟี้ยวเลยป่าอะไรกันนี่ผมจำได้ว่าที่นี่มันน่าจะมีดิลิโอโตอยู่ใช่หรือเปล่านะ map สวยมากเลย <laughs> ทำมาใหม่มันโคตรเฟี้ยวเลยแต่ตอนนี้มุมกล้องกู bug เรียบร้อยแล้วฮะทุกคนเอ้ยนะมีคนตีอะไรอยู่ ตีดีโอหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูดิให้ตรงนี้ใครอะใส่เสื้อสีชมพูประธานาธิบดีหรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อตรงนี้ก็เป็นที่ PVP อย่างหนึ่งโอเค มาสตาร์แพลตินัมกูเอาด้วยแล้วกันนะส่งเสริมการ PVP อยู่แล้วได้เลย โอ้กูโดนแล้วโอ้กูโดนอยู่เลยแม่โอ้ตอนนี้มันใช้ปืนโอ้มันโอ้กระโดดถีบกูด้วยมึงเกรงใจดีโอ โอดีโอจากนรกกูนี้หน่อยเอาแล้วไงกูโดนลุมกระทืบแล้ว <laughs> หัวเลยแล้วกันมึงตาลเอือกเอาโดนอีกแล้วกูโดนจับทุ่มอีกแล้วโอ้ยเหมือนกูเป็นนักมวยปั้มหรือไงอะฮะคุณผู้หญิงโอ้ยผมยังไม่เรียนรู้ไอ้ skill ของตัวนี้ ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างแต่กูตาล โอ้เลือดอาบเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยใบเดดัสตอนนี้ผมมีอะไรบ้างซากุยะเหรอเฮ้ยผมมีซากุยะด้วยวะซากุยะแต่ก่อนมันถือไอ้นี่อย่างเดียวไม่ใช่เหรอวะตอนนี้กูถือดาบแล้วด้วยอะเดี๋ยวขอดู skill ก่อนนะไม่ไหววะถ้า <laughs> แต่ผมไปหวดเลยเนี่ยไม่น่าจะไหวขอฟันปกติก่อนโอ้ได้อยู่อี โอ้อีปามีดได้อา โอ้เป็นการปาดรัวๆนะโคเท่ที อู้ Y Y ไม่มีนะ F G โอเค ใช้ได้ใช้ได้เอ้ยผมว่าอันนี้น่าจะ PVP มันกว่าอันเมื่อกี้เยอะเลยอะโอเคลุยเลยแล้วกันโอ้โอ้โอ้ใครขึ้นสวรรค์ไปแล้วเมื่อกี้ไอ้บ่าวนี่เลย ไอ้เลยปาดรัวๆปาดรัวๆฮะมึงนี่แหละที่ทำกูเมื่อกี้มึงคิดว่าใช้ปืนแล้วเท่เหรอเนี่ยฮะใช้ปืนแล้วเท่เหรอครับน้อง จัดเลยแล้วกันนะ โอ้เอาอีกแล้วพวก Star Platinum พวก Star Platinum หน้าโง่มาดิ มาดิ โอ้โอ้โอ้ลีชีด นี่ไง ปาดรัวๆปาดรัวๆป๊อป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 ไม่โดนเลยคิดว่าเท่เลยครับน้องๆเอ้ยเอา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 โดนอีกแล้วโอ้โอ้ โอ้ my god หวดหวดโอ้ยปิวเลยเป็นขี้เลยกูสักกุยะกูสักโอ้เรียบร้อย โดนหยุดเวลาด้วย เอาปาดหน่อยแล้วกันปาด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 โอ้ไม่โดนเลยแม่งหลบหลีกแบบดิจิตอลไอ้พวกนี้โอ้ดูโอ้โห กูตาดอีกแล้ว ทำไมกูเล่นตัวไหนไม่เก่งเลย เกิดจากอะไรกันนี่เฮ้ยนี่ผมมีแกสเตอร์อยู่ด้วย พลังของแกสเตอร์อย่างนั้นเหรอเขาคือใครกันวะทำไมผมเรียกไม่ได้อะ ไอ้ bug หรือเปล่าโอ้มาแล้วอ๋อพลังของพ่อของไอแซนนี่เองเหรอเฮ้ยผมจำได้ว่าพลังนี้มันใช้ยากนะเว้ยชิบหายแล้วไงเลือกก่อนเลือกพลังแล้วก็ใช้เหรอ โอ้โอ้ เล่นยากเกิน ผมไม่รู้เรื่องเลย เลือกพลังแล้วก็ยิง ยิงดิยิงอ่ะมันเป็นใยอ่ะนั่นน่ะผมจำได้มันมีนาฬิกาเบนเทนด้วยทุกคน แต่ไม่รู้มันต้องไปหาจากไหนแต่ที่สำคัญเลยก็คือกูเดินช้ามากโอเควิ่งก่อน เขาบอกว่า Stand เนี่ยมันจะตกลงมาแบบเขาเรียกอะไรนะแบบอุกกาบาตนะผมก็เลยต้องมานั่งหาอุกกาบาตใช่ไหม เฮ้ยอาจารย์โกโจผมเจออาจารย์โกโจด้วย โกโจสโตรุ ขอคุณหน่อยครับพี่ ผมอยากได้พลังของพี่มากเลยผมเห็นแล้วมันโกงมากเลยครับนี่คุณไม่คุยกับผมแล้วเหรอฮะลูกพี่เฮ้ยเฮ้ยตะขาบใครวะเนี่ย มีตะขาบแถวนี้ด้วยโอ้ เฮ้ยไม่เอาไม่มันไม่ใช่ตะขาบมันคือแมลงป่องผมต้องการหา Stand แต่เซิร์ฟนี้คนมันเยอะมากๆเลยนะ frame rate กูก็ร่วงรัวๆ เอาชิบหายเลยไงเอา <laughs> ช่วยด้วยช่วยกูที โอ้ไม่นะกูติดอยู่ในถ้ำ โน่ผมย้ายเซิร์ฟมาแล้วทุกคนเจออะไรวะเนี่ยโอ้เยอะเลยไอ้ตัวหำอะไรวะเนี่ยโอ้8 บิตมาเลย monkey อันนี้เป็น NPC หรือเปล่าครับเนี่ยฮะขอยัดหน่อยแล้วกันนะว่าดูไปไม่น่าใช่ NPC เอ้ยอันนี้อยากจะให้ผมส่งเคราะห์ในเลยตายไป <laughs> ตายหูไปซะอุ้ยแม่งเลยเดินแบบ NPC โคตรเนียนเลยนะมึงเนี่ยโอ้โหโดนละ อะไรครับผมเดินในเวลาคุณได้อ๋อไม่ใช่แล้ว นี่มัน Star โอ้โอ้ โกโจกูใช้ Star Platinum ได้ด้วยเหรอ <laughs> กูเพิ่งรู้นะเนี่ยจังหวะนี้ เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม แต่ไม่อยากยุ่งเท่าไหร่กูกากขอสำรวจแผนที่ก่อนละกันว่ามันมีอะไรบ้างนะหา stand ด้วยแต่จริง map ก็มี lag ๆอยู่บ้างนะทุกคนนะนี่ขนาดกูแบบปลดล็อก frame rate แล้วโอ้ ดีโอ นั่นมันดีโอเวอร์ชันไซเบอร์โคตรเท่เลยคือ นี่มันเฟี้ยวไปเลยแลกกับผมไหมของผมเนี่ยมันไม่มีขานะ เอาไหม <laughs> อยากได้อยากโดนโอเคไหนขอดู skill ของไอ้ตัวนี้หน่อยดิมึงจะเท่ขนาดไหนกันเชียวไหมไหนมันจะเท่ไหมนี่ skill E โอ้ยโอ้ย skill E โคตรเท่ ว้าวโคตรเฟี้ยวไปเลยเฮ้ยมีคนเดินไป <laughs> อยากตายอีกแล้วเหรอ โอ้ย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 กูส่งเคาะไอ้นี่ก่อนไอ้ <laughs> skill T ฮะเดี๋ยวมาดู skill T ของน้องเขาเฮ้ย เอาไม่ใช่ละว่าไม่ใช่ละ <laughs> อันนี้มันคิงคิมุซันโตเชนี่โอ้ก็ได้อยู่นะ ผมชอบดีไซน์มันมากเลยมันเท่มากเลย skill G ก็ไม่มีอ่ะพอจบละเอามาเล่นกูละ กูเล่นมึงกลับหน่อยแล้วกันนะหยุดเวลาโชว์ไปหนึ่งที ตายแน่มึงตายแน่ <laughs> โอ้ยโอ้ไอ้เช่นนี่ตัดเวลากูอีกแล้ว ตัดเวลากูอ่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันไอ้ไดมอนด์ไดมอนโตเบนเทนเหรอเบนเทนเหรอเบนเทนใช่โอ้แม่งเอ้ยหาอะไรวะเนี่ย ไดมอนด์สามารถใช้พลัง stand ได้ด้วยแต่กูจะตายแล้วโอ้กูโดนตัดเวลาไม่นะโอ้ย ไอ้ไฟโอ้กดไรเด้อ เบนเทนใช้ stand ได้กูเพิ่งเห็นก็แบบนี้แหละไอ้ชิบหายตายตายโหไม่ได้มึงไงไอ้โง่ หวดไปเลย ไอ้ เเอาหน้ากูจุ่มพื้นแล้วอ๋อเขาบอกว่าถ้าฆ่าตายจะดูดเลือดด้วยนะ stand ไซเบอร์เนี่ยโคตรเท่เลยวะ <laughs> เอ็กซ์ลาเลสมึงก็ฆ่ากูเท่ แม่งเอ้ยกูแบบกากเลือดตายอยู่ได้จริงผมอยากหวดกับดีโอมากเลยอ่ะผมได้ยินว่ามันอยู่ที่นี่แหละไปพาพักพวกมาแล้ว <laughs> พาทั้งเอ็กซ์ลาเลสพาทั้งแบบดีโอไซเบอร์อะไรเงี้ยมันเกิดทุกๆกี่ชั่วโมงวะเนี่ยแต่ร้านตรงนี้ก็เหมาะกับ PVP นะผมว่าเพราะฉะนั้นมันหลุมอะไรวะเนี่ยหลุมบ่อโอ้โอ้โอ้ไม่น่าเข้าเลยอะ <laughs> เบลอเลยมาวัยรุ่นอยาก PVP ไม่ใช่หรอกกูนี่แหละวอนอยากจะ PVP มาไอ้คิงคิมูซันโตะมาเลยเฮ้รัวโอ้โอ้ หมัดรัวนี่ไม่น่าจะใช้อะไรการได้แล้วนี่ยิงไปเลย นี่ปาดไม่โดนด้วยไม่โดนด้วยเอ้ยระเบิดตูมตาม โอ้โห นี่ขนาดน้องเขาต่อให้กูนะเนี่ย <laughs> นี่ขนาดน้องเขาต่อให้กูนี่ หวดไม่โดนอีกแล้ว เอาจะเข้า motherfucker นี่ ปามีดชวบโอ้แม่ง warp หลบ warp หลบได้ด้วยโคตรเท่โอ้กูจะตายแล้วโอ้ warp เหรอเอ้ยหมัดรัวหมัดรัวหมัดรัวไปเด้หมัดรัวแล้วก็ซาวาลูโด เอาไม่เป็นผลเหรอเอ้ยไงตาล เฮ้ KO ตัวนี้ก็เก่งกันนะเนี่ย บารมีใครไม่รู้ให้มาสมัยก่อนไอเอ็กซ์ลเลตยังงงอะเอ็กซ์เลต ดูดเลือดใช่แล้วดูดเลือดยังไงล่ะไม่ดูดเลย จี จวดจวดจวดเข้าไปนี่เป็นไง ยิงเป็นไงโอ้โหโคตรเท่ไปเลยโอ้โหรู้สึกใจเกเรมากเลยพอนั่งอย่างนี้ <laughs> โอเคเพราะว่า AUT ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวค่อยไปหา Stand เทพๆมาทำคลิปกันอีกละกันใครมีตัวเทพๆก็บอกกันได้นะใครอยากจะบริจาคให้ผม <laughs> นี่กูขอบริจาคเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ใน AUT ฮะแบบนี้หลายคนน่าจะรอมานานเนาะเล่นกันได้สนุกละกันนะจ๊ะไม่เงยพ่อค้าขาย Stand มากันเต็มแน่
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป